ที่มีข้อต่อว่าต่อรองต่อเถียงกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ข่าวสารต่างประเทศในวันนี้นะคะทางด้านของชาวชเวโก๊กโก่ ยาไท่ค่ะเขามีการจัดงานบุญครั้งใหญ่ณจัตุรัสอาร์คดาทรีออฟซึ่งงานนี้นะคะมีผู้ที่เข้าร่วมงานกว่า 3,000 คน รวมไปถึงพระภิกษุจำนวน 43 รูป แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะที่มาจากหลากหลายวงการที่มาร่วมสวดมนต์และขอพรให้กับนายแส เจ้อเจียงผู้ก่อตั้งเมืองพร้อมกับฉลองความสำเร็จ 8 ปีแห่งการพัฒนาติดตามได้นะคะจากทางด้านของสกู๊ปพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมา ShweKokko ยะไถ่จัดพิธีบุญครั้งใหญ่ที่จัตุรัสอาร์คดาทีออฟ โดยมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 3,000 คน รวมถึงพระสงฆ์ 43 รูป เพื่อร่วมสวดมนต์และอวยพร ให้นายแส เจ้อเจียง ผู้ก่อตั้งเมืองชเวโก๊กโก่ ยะไถ่มีสุขภาพแข็งแรงและกลับมานำการพัฒนาเมืองต่อไปโดยเร็ววัน เมืองชเวโก๊กโก่ ยะไถ่เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา มีการสร้างงานสร้างรายได้กว่า 80,000 คน โดยมุ่งเน้นความปลอดภัย เสรีภาพ และโครงสร้างพื้นฐานที่สมบูรณ์ ชาวบ้านต่างภูมิใจในความสำเร็จนี้
ဒီနေ့လာဆုတောင်းပေးတာသူဌေးကိုမြန်မြန်လေးထွက်စေချင်လို့လာဆုတောင်းပေးတာပါ။ကျန်းမာပါစေချမ်းသာပါစေမြန်မြန်လေးပြန်ထွက်လာပါစေ။
ကျမတို့ရဲ့ကုမ္ပဏီသူဌေးအကြီးဆုံးဖြစ်တဲ့မစ္စတာကျန်းကိုကောင်းကောင်းမွန်မွန်နေနိုင်ဖို့ရယ်ကျန်းကျန်းမာမာလေးနဲ့ပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်လေးနဲ့ပြန်လာစေချင်တယ်။
นะฉลองความสำเร็จ
ครับ
8 ปีนะแห่งการพัฒนาของชาวชเวโก๊กโก่
ครับ
ยาไท่นั่นเองนะคะนี่คือข่าวสารต่างประเทศค่ะนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกของท็อปข่าวเที่ยงช่วงหน้านะคะเรื่องของคุณสมบัติรัฐมนตรีที่จะมานั่งในครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่งนะหลายพรรคตอนนี้บอกว่ามีการส่งชื่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็มั่นใจในคุณสมบัติด้วยนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
คุณทราบหรือไม่ว่าข้อเข่ามีกระดูก3ชิ้น กระดูกต้นขา